สวัสดีครับ วันนี้พามาชมครับ แม่ที่จะเป็นแม่หลัก ปีนี้นะครับ ดูความชัดเจนของผมนะครับ อันนี้เบอร์ 27 27นะครับ ตัวนี้คู่กับตัวที่ผมลงนะครับ ตัวที่อยู่ชลบุรีนะครับ ตัวนี้นะครับ สมุด เบอร์อะไรแม่ไหนนะครับ นี่เบอร์ 27นะครับ รถถังพยัคฆ์เล็กนะครับ ตัวที่อยู่ชลบุรีครับ เพื่อนผมเลี้ยง ตัวนี้นะครับ มาครับ ก็เดี๋ยว ผมมีแบ่งนะครับ ชุด ตัวเมียที่เก็บไว้ทำปีนี้นะครับ ที่ผมคัดไว้ เหลือไม่ถึง 10 แม่นะครับ ผมว่าจะแบ่งสักสองแม่นะครับ ผมจะมาทำล็อก ทำคอกไก่ใหม่นะครับ ทำตรงนี้ครับ ก็ใครสนใจนะครับ พิเศษนะครับ ราคาไม่แรงเหมือนเดิมนะครับ ใครสนใจลองทักมาดูครับ แม่หลักนะครับ แม่ที่ผมคัดคู่เกิดเก่ง คู่เกิดผ่านนะครับ คู่เกิดเลี้ยงอยู่นะครับ ตอนนี้ ใครสนใจก็ลองทักมาดูครับ สวัสดีครับ มีจำกัดนะครับ